ลองไข่มดแดงนะคะ อืม อืม มันแตกๆในปาก
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวพอดกะสิมาเฮ็ดแนวกินสู่กินอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้บ่าวพอดไปตลาดมาพี่น้อง ตลาดนานาเจริญอยู่เขตปทุมธานีเฮานี่นะครับผม นานาเจริญคลองสองพี่น้อง ได้ปลาย่างมาพี่น้อง นี่ครับปลาย่างแล้วก็ได้ไข่มดแดง สองขีดครับ แพงแพงมาอยู่กรุงเทพไข่มดแดงครับผมขีดละเจ็ดสิบบาทเลยพี่น้อง ขีดละเจ็ดสิบบาท กับผักหวานพี่น้องผักหวานซื้อมาสองกรัม แกงกินมื้อแลงนะพี่น้อง ถ้าค่อยติดตามพี่น้องว่าสิแซ่บสินัวส่ำใดเดี๋ยวฮอดมื้อแลงเดี๋ยวบ่าวพอดสิพาเฮ็ดสู่กินเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับตอนนี้ก็ถ้าติดตามพี่น้องไปครับ มาครับพี่น้องบัดนี้มาเบิ่งวิธีขั้นตอนการ เฮ็ดพี่น้อง เดี๋ยวแนะนำ วัตถุดิบเฮาก่อนพี่น้อง วัตถุดิบมื้อนี้เฮาสิแกง ผักหวานนะครับแกงผักหวานใส่ปลาย่างปลาย่างนี่ แช่น้ำไว้แกะเอาแต่เนื้อมันพี่น้อง นะครับ แล้วก็ไข่มดแดง แกงผักหวานใส่ปลาย่างใส่ไข่มดแดงพี่น้อง บัดนี้เฮาก็ต้องมี พริกแกงพี่น้องพริกแกงมีหยังแหน่ก็คือ หอมแดงพี่น้องกระเทียมหอมแดงกระเทียม พริกแห้งพี่น้อง หอมแดงกระเทียมพริกแห้ง ขาดบ่ได้ก็คือกะปิพี่น้องเฮ็ดให้ความหอมน้ำเข้มข้นพี่น้องกะปิพี่น้อง แล้วก็เกลือพี่น้อง อันนี้คือสูตรมันตำพริกแกงนะครับเนาะแล้วก็มีตะไคร้พี่น้องอย่าลืมตะไคร้ นะครับตะไคร้หั่นแล้วก็เอาไปตำ ตำวัตถุดิบร่วมกันพี่น้อง แล้วเฮาก็จัง เอาไปปรุงแต่ง ทีหลัง ผักหวานนี่ก็เด็ดเอายอดอ่อนๆมันพี่น้อง อย่าเอาก้านมันมันกินบ่ได้ครับแข็ง เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง สามสหายคือเก่าพี่น้อง ปลาแดกนะพี่น้องปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวต้องเด้อนัวพี่น้อง น้ำปลาพี่น้อง ผงชูรสครับผมหรือว่าแป้งนัวนะครับผมผงชูรส ปรุงแต่งเอาตามชอบใจพี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้เมนูแซ่บๆพี่น้องถ้าคอยติดตามอีกต่อไปพี่น้องพอวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พร้อมแล้วเฮาก็ลงมือทำกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวขั้นตอนแรกบ่าววัดก็สิตำเครื่องแกงพี่น้องก็สิมีการซอยหอมจักหน่อยพี่น้อง แบบปลานี่เลยครับผมเปลือกแห้งๆเนี่ยออกให้เบิดครับบ่าววัดนี่ การเฮ็ดอาหารต้องรับผิดชอบกับคนกินเพิ่นว่า นะครับขั้นสิเป็นเชฟที่ดีพี่น้อง ต้องให้สะอาดถูกหลักอนามัยครับ เอาให้เยี่ยมเลยพี่น้องลอกกันเปลือกแข็งๆมันออกให้เบิดพี่น้อง อ่าหั่นหอมแดงแล้วกันมาปอกกระเทียมกระเทียมบ่ต้องใส่หลายใส่จักหน่อย คนละก้อนก็บ่ใส่แล้วแต่มักเนาะครับ กระเทียมครับ เอาสักซ้ำหนึ่งซ้ำนี้ กับปอกคือกันพี่น้อง มาใส่ ขออนุญาตลูกหั่นนะครับผม ตะไคร้ก็บ่ต้องหลายครับผมเน้นพริกกับหอมหอมแดงเพราะว่าตะไคร้ก็บ่ต้องหลาย สักก่อนครับเอามาซอยให้มันเป็นตอนหน่อยๆสักก่อนครับจังซี่ ใส่ลงไปเลยในโคกเลย ลงไปประมาณช้อนนึงพี่น้องนี่บวงนึงเลยนี่ มาใส่สมุนไพรพอแล้วเดี๋ยวเราจะไปปรุงอีกตัวนึงพี่น้อง ตามไปเรื่อยๆจนตะไคร้กับพริกร่วมกันหมดพี่น้องละเอียดร่วมกันหมดแล้ว นั่งตำแบบบ้านๆกันไปเลยพี่น้อง ใส่ลงไปเลยครับ ตามเลย นี่คือสูตร พริกแกงของผมครับผม แล้วก็ตำให้มันเข้ากันครับ ใส่จักบวงนึงครับผม จักประมาณนี้ก็พอครับ หอมแล้ว ใส่อีกเล็กน้อย หอมนะครับทำนี้ก็ได้ แล้วก็ตำย่อยๆใส่กันครับ ให้มันกลมกลืน โอเคนี่แหละครับได้ถ้วยน้อยถ้วยนึงครับผมนี่กุ้งมือนึงนี่แหละ พอดีครับผมเดี๋ยวไปเตรียมวัตถุดิบต่อไปกันครับผมไปครับ เริ่มนิ่ม แกะได้ง่ายแล้วพี่น้อง ลงมือแกะเลยครับ แล้วล่ะครับ เหลือหัวไส้ไก่หัวหนึ่งนี่ผมจะเอาไปปลูกครับ เดี๋ยวจะมาค่อยติดตามวิธีขั้นตอนการปรุงกันเนาะครับเนาะว่าสิเฮ็ดจังไดนะครับผมเดี๋ยวตามบ่าวพอดเข้าไปเลยครับอีกบ่โดนครับผมพี่น้องถ้าค่อยติดตามนะครับเด้อ เดี๋ยวตอนนี้ไปปลูกหัวสิไข่ก่อนครับผม มาเบิ่งหม่องบ่าวพอดปลูกหัวสิไข่ไว้เมื่อเช้านี่พี่น้อง อันนี้เพิ่งปลูกเมื่อเช้าเด้อพี่น้อง ได้หัวสิไข่มาแต่ตลาดลองปลูกเบิ่ง ปลูกในกระถางหยังว่าติกระถางอัน ดอกทานตะวันพี่น้องเนี่ย ดอกทานตะวันมันเริ่มเหี่ยวแล้วพี่น้อง ก็เลยเอาหัวสิไข่มาใส่ ข้างในก็สิเก็บในมันไว้กันนี่ดอกทานตะวันหน่อย เอาไว้ปลูกอีกนะครับ ปลูกอยู่หน้าบ้านเนาะพี่น้องมันเป็นในเมืองบ่มีดินบ่มีหยังเลยครับปลูกใส่ในกระถาง นะครับเนาะ ก็บ่ยากหรอกพี่น้อง เอาไม้ขุดขุดขุดแล้วก็เอา หัวสิไข่เสียบซื่อๆนี่ล่ะ เหลืออยู่มุมหนึ่งมุมที่สี่ ครับจ่อลงไปเลย น้องพอดเฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้องหัวสิไข่ปลูกบ่ยากดอกว่าแต่มีดินมีน้ำ นะครับ พอดีเห็นหากมันปงเนาะพี่น้อง เห็นหากมันปงก็เลย คิดว่าอยากปลูกอยากหยังวะ ลองเบิ่งเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หามันได้ผล จังสิบ่ได้ซื้อเพิ่น ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วพี่น้องมัน ค่อยหดน้ำมันเอา จังมาเบิ่งผลงานนำกันครับว่ามันสิเป็นจังได ครับ แล้วก็กระถางดอกทานตะวันครับผม เพิ่นสิปลดเกษียณแล้วนะ ดอกมันก็ กำลังเป็นในน้อยๆอ่ะพี่น้อง สิเก็บไว้เฮ็ดพันธุ์ได้บ่บุนี่ ดอกน้อย เนี่ยครับดอกทานตะวันผมแล้วก็ นี่หลายอย่าง ขมิ้นนี่เอามาปลูกคือกันพี่น้องว่าได้สิบ่รอดครับผม เพราะมันปงใบขึ้นมามันสิมีหนอน แมงมาไข่ใส่ใบแล้วก็ กินใบหักถิ่มเบิดนะครับ ดีแต่อันขมิ้นมันทนนะพี่น้อง ขมิ้นมันทนก็เลยขึ้นได้อันนี้คือรอดแล้วพี่น้องนี่ รอดจากแมงละ แต่ก่อนน่ะต้นน้อยๆยังสิพี่น้องต้นน้อยๆยังสิมันกินขาดเบิดเลยครับ ขมิ้นนี่มันกินขาดไปเลยมันมาไข่ไว้ทั้งใต้นี่ปุ๊บเป็นหนอนปุ๊บ พอเป็นหนอนปุ๊บมันก็มากินเลยพี่น้องนี่ กินหักถิ่มพอสิปงขึ้นมาก็กินหักถิ่ม ที่จริงปลูกไว้หลายหัวอยู่มันก็ขึ้นแค่ ซ้ำที่เห็นแหละพี่น้อง ขึ้นซ้ำที่เห็นนี่แหละ ถือว่าทนทาน อันนี้ถือว่ารอดแล้ว ขมิ้นเฮา ขมิ้นเหลือง นี่ครับดอกชวนชมดอกไม้ประดับหน้าบ้านเฮานี่นะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งขั้นตอนการ เฮ็ดกับข้าวกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกตะไคร้ไว้แล้วครับผม ครับผมพี่น้อง พอเราเตรียมวัตถุดิบตำพริกแกงแล้วก็เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วพี่น้องวันนี้เราก็มา ตั้งน้ำนะพี่น้องเอาน้ำใส่หม้อแล้วก็ตั้งไฟครับผม เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดครับผมเดี๋ยวจะเอาพริกแกงลงจักหน่อยนะครับเนาะ อากาศช่วงนี้ก็ร้อนร้อนพี่น้อง ใกล้สิเข้าเมษาใกล้สิเข้าสงกรานต์แล้วครับผม อากาศร้อน เป็นตาหน่ายครับผม แฮ่งมากินอาหารร้อนๆนี่แฮ่งแบบว่าขับเหงื่อดีอีหลีพี่น้อง พอน้ำอ่าเดือดเป็นฟองจักหน่อยพี่น้องครับ เอาพริกแกงที่เราตำไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับผม ปลาย่างหรือปลาแห้งนะครับ ที่เรา ฉีกไว้แล้ว เอาก้างออกไปแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ มันสิเพิ่มกลิ่นหอมขึ้นมาอีกกลิ่นหนึ่งครับ กลิ่นปลาย่าง กลิ่นปลาแห้งนะครับ ใส่ ปลาร้าครับผม หรือว่าปลาแดกนะครับผม ใส่ปลาแดกครับผม ใส่ลงไปครับ <coughs> ปลาแดกเพิ่นจะเข้มข้นอยู่แล้ว เราบ่ต้องใส่หลายครับ เดี๋ยวเราจั่งคอยใส่คอยชิมไปครับผม ใส่จักเครื่องทัพพีนะครับเนาะ ประมาณนี้ครับผม เสร็จแล้วนะครับผม ปลาแดกลงไปแล้ว น้ำปลาน้ำครับผม น้ำปลาลงไป สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ครับผม ผงนัวนะครับผม แล้วแต่มักคือกันครับผม เดี๋ยวลองเบิ่ง มันสิเพิ่มความหวานขึ้นมานิดนึงแล้วก็กลมกล่อมขึ้นมาหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวจังใส่เพิ่มได้ครับผม คันบ่นัว ผักหวานลงเลยครับ แกงผักหวานเพราะฉะนั้นผักหวานก็สิหลายแหน่จักหน่อย พอให้ <coughs> ยอดผักหวานมันอ่อนๆยุบลงจักหน่อยเราก็จั่งมา ซีมแล้วก็ใส่ไข่ลงไปครับผม ไข่มดแดงครับผม ปิดฝา พอพอแล้วเอาไข่มดแดงลงเลยครับ กินแบบเต็มที่เลยครับ สองขีด ไข่มดแดงมันมีน้ำจักหน่อยครับ จักสิจืดบ่จืดเด้อบัดเด้อ อาจสิได้ใส่น้ำปลาเพิ่มบ่จ๊ะ เนี่ยครับ โอ้ย สวยงามแฮงครับผม ครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามีพรีเซนเตอร์พิเศษนะครับผม ชิมอาหารอีสานครั้งแรกในชีวิตนะครับผมในกินในการกินแกงผักหวานนะครับ ในการกินแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงของเรา เรามาดูซิว่าเขาจะ
ครั้งแรกคือไข่มดแดง
เรามาดูกันว่าเขาจะมีความรู้สึกยังไงนะครับผมในการกินอาหารอีสานเมนูนี้เป็นครั้งแรก
โอเค
ลองชิมดูครับ
อันนี้ใส่อะไรบ้างเนี่ย
ไข่มดแดงผักหวานแล้วก็ปลาย่างครับผม
ไข่มดแดงอุ้ยมีตัวมดเนี่ยลองไข่มดแดงนะคะอืม
ว้าว
อืมมันแตกแตกในปากอันนี้เนื้อปลา
ชดคำใหญ่ๆนะครับผมจะได้รสชาตินะฮะ
อืมอร่อยดีค่ะโอ้ยเผ็ด
ใส่พริกเยอะไปหน่อยครับผมก็เลยเผ็ดหน่อย
ไข่มดแดงอืม
โอเคครับถือว่าผ่านนะครับผมก็
อร่อยดีค่ะ
ยังไงก็อย่าลืมติดตามสนับสนุนเมนูนี้ต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ